วันนี้มาทะเลกันนะคะ
อ่าฮะ
มา camping camping camping
มีอะไรบ้างน้องเก๋
มีอ่าน้ำส้มตำค่ะ ยังไม่ได้ตำ
อ่าฮะ
อันนี้แซลมอนดองซีอิ๊วกุ้งดองซีอิ๊วแหนมปลา
อือฮึอร่อย
แล้วก็มีลิ้นย่าง มีอ่า
หมูมะนาว
ไส้ไส้ตันลวก
ไส้
แล้วก็นี่หมูมะนาวจ้ะ
หมูมะนาว
จิ้ม
แล้วก็น้ำจิ้ม
คะน้า อ่ามะม่วง
นี่
อ่ะแล้วก็ขาดไม่
เอแก้ว
ค่อยเท่าไหร่เลยเนี่ย
เอาผู้สาวมากเราจ้า
ใครอะนี่น้องส้มนะฮะน้องส้มนั่นน้อง น้องอะไรน้องพลอยอ่า
พลอย
น้องพลอยแล้วก็
น้องพลอยส
สายพลอยสาย
ซาร่
า
แต่งหน้า
าอันนี้ก็คือน้อง
ย
ลูก้า
โลก้า นี่น้องชายี่
น
เอ้ยมีแต่คนหน้าตาหล่อๆสวยๆ
คือก็เป็นตลกแค่อะ
น้องแก้ด้วย
นะฮะ นี่ก็บรรยากาศอ่ะ
ใส่น้ำแข็งอ่ะเธอ
มาค่ะ
อ่ามามามา
ใส่น้ำแข็งเธอกินทีเดียวให้หมดซองเลยเหรอ
มานะฮะพี่น้องทุกผู้ทุกคน
มันก็ไม่ได้เล่านะเธอ
นี่บรรยากาศ เรามากิน
หาถ้วย
ข้าวกันอยู่ริมทะเลนะฮะ
มันบ่ฮู้จักความ
ตอนนี้ก็เป็นเวลาสี่โมงครึ่งของฮ่องกงนะฮะ
กินน้ำแข็งก็ไม่ได้นะนี่
ไปเอาเปียกมากิน
ผู้คนมากมาย
ลงเสร็จส้มต
หมวย
อันนี้ใส่
มาแม่
ใส่
ใส่ปากไงเธอ
เออ
นี่นะคะจิ้มแซลมอน
ถ่ายยัง แซลมอน อ่ะ
ใช่
เอามา
กินโชว์
แล้วก็ห่อ
หนูขอเหล้า
ก็ได้นะ
สาหร่ายด้วยอร่อย
ได้ไหมอ่ะ หนูขอเหล้า
อ่ะโอเคไป จัดไป
นี่นะ
โอ้ยน้องฉันไม่ค่อยมัก
นี่
พี่เอาน้ำแข็ง
เล่าเลยอ่ะ
อืม
เยอะนะ
แล้วก็
นี่ดูดูน้องเจกินโชว์นะฮะ
แซลมอนใส่จ้าเทียม
แซลมอนใส่ลงไป
เอาเบาๆไปก่อนเนาะคนละ
โอ้ยหล่นหล่นหล่น
กระเทียม
ฝาเนาะ
หล่นหล่น
อินฟลูเซอร์ท่านหนึ่ง
ใจเย็นใจเย็น ใจเย็น
มันมา
ขอเบาๆ
น้องใจเย็น
แล้วมันมา
ไปก่อนนะ
แล้วก็พริก
แล้วน่ะ
อ่ะ
พริก
โอ้ย
นี่
แล้วก็
คนละฝา
ตับสัน
เดี๋ยวก่อนขอ
เอง
ตา
ช้อนก่อนนะ นี่
จัดไป
จิ้มจ้า
ว้าว
แล้วก็
คนหนึ่งสองสาม
ใส่ค่ะ
ใส่ปากมาบเข้าไปนะฮะ
ค่ะ
ฉันซื้อขิงมากี่อัน่น่ะ
นี
อร่อย
อร่อยเลย
ฉันซื้อขิงมากี่อันน่ะเธอ
ได้มวยมา
แซ่บ
ของเองเหรอ
เดี๋ยวพี่หมวยมาให้ทีเอง
อืมอืมอร่อยมากเลย
แซ่บอีหลี นี่มะม่วง
แซ่บค่ะ
เนี่ยน้องเอาแก้วมาอีกแก้วหนึ่งเอาแก้วมาเดี๋ยวเดี๋ยวพอ
นี่ย่างลิ้นนะฮะ มาปิกนิก
เบาๆก่อนพอแล้ว
ริมทะเล
นี่ไงอีกแก้วนึง
มาเอื้อยนี้มา
อันนั้นให้พี่หมวยเก็บมาทีเอง
ริมทะเล ริมทะเล
เจ็ดคนไง
แค่นี้
หกเจ็ด
ปลา
อร่อยนะ
เอาละ
มา
ยังไม่ได้จะแก้วละเอาละ
ยังไม่ได้สักแก้วเลย
นี่บ่ได้เล่นไพ่เธอเด้อนี่
เออ
เรายังไม่มีไพ่นะ
นี่มะละกอยังไม่ได้คลุกเคล้านะฮะ
โอ้ยเหล้ามันไม่มีเลยฟ้า
สลายนะฮะ
พี่ใจเย็นเพิ่งสี่โมงเฮ้ยทั้งวันนะเฮ้ย
เออบางๆก่อน เออ
แกเอาแต่โค้กนะ
จากห้องน้ำ
แม่หมัก
แซ่
เฮ้ยก็
ส้มตำแม่
บๆครับผม
ไม่ใส่เนาะก็ไม่
แม่
หกสาม
หมักเนาะส้มตำอ่ะ
ต้องใส่อะไร
เอาแต่โค้กหมดเลยใช่ไหม
เอ้าหมวยไปไหนอ่ะ
ใช่
หมวยไปถ่าย
มีไหมวาซาบิไอ้นี่
โอ้มันไปคุยกับผู้ชายแล้วนะ
เฮ้ยอันนี้เดี๋ยวแบ่ง
โอ้ ยแต่ละหลานเช้าฉัน
ฮะ
เออปล่อยเขาปล่อยเขา
โอ้หามึงเฮ้ยมันได้ผู้ชายละงานนี่
ว้าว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 มึงดูซูดมันเถอะ
ไวมาก
ก่อนนะ
เอาเลย เอาเลยจ้าเอาเลย
โคตรไว
เอาเลย
เอากัด
จัดไป
กัดระวังออก
ดูเถอะ
เฮ้ย มึงคือคักแท้
กัดเอ้ยไม่ทันละ
กัด
แซ่บ
กัดได้มึงอ่อยนิดนึงมึงให้แม่เลี้ยงมึงก็ได้แล้วกัดมึงอยู่บ้านแล้ว
เออ โอ้ย บักกัดเอ้ยไม่ทันแล้วมึง
มึงอ่ะ
อะโอเค
จ้า จ้า วันนี้มาทำกุ้งดองซีอิ๊วนะจ๊ะ
โอเคนะฮะนี่
อ้าวใส่ซีอิ๊วลงไปจ้า
ได้ปะ นะใส่ซีอิ๊วลงไป อันนี้น้องเก๋นะฮะ น้องเก๋โชว์อะฝีมือนะฮะ
อ่าใส่นักใส่น้อยแล้วแต่ชอบเลยจ้า
ดอง อืม นี
อ่าใส่
่ สาวสวย
แล้วก็ นี่กระเทียมหั่นใส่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 
ตามด้วยกระเทียม โอ้โห น้ำลายไหลแล้วไงเก๋
ฮะน้ำลายไหลน้ำลายไหลใส่กุ้งหรือไหลไหลใส่คนจ้า
น้ำลายไหลใช่ ใส่คนก็ใช่ ใส่กุ้งก็ใช่ อันนี้
เอ้ ย อ่าใส่พริกจ้า
ใส่พริกใส่พริก นี่โรยด้วยพริก
นี่
นี่
เยอะกุ้งเยอะอยู่นะ
นะฮะ นี่น้องเก๋นะฮะ
อ่าใส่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 จ้ะแล้วก็งา
ใส่ลงไป อ่า
โอ้โอ้เยอะไปว่ะ
สูตรไหนสูตร
ฮะ
สูตรสูตรสูตร
สูตรเหรอ
สูตรเก๋เหรอ
อ่าสู
สูตรน้องเก๋
จ้าจ้าสูตรน้องเกนั่นแหละจ้า
เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว โอเคนะฮะ นี่ ว้าว พี่น้องนี่กุ้งดองซีอิ๊วนะฮะ เสร็จแล้ว โอ้งาขาว
กินได้กินหน่อยไหม
โอ้พริกแรงอะ
คิดเป็นไรไหม
อืม
ไม่มันไอ้นี่ไง
นี่ฮะหน้าตาคนทำมองกล้องดิ เออ โอ้โหแล้วมองกล้อง โอเคครับ นี่แหละน้องเก๋คนทำนะฮะ กุ้งดองซีอิ๊วของเรา ก็จะประมาณนี้
นี่ นี่จ้า
โอ้ยน้ำลาย กับแก้มอย่างดี
ใช่
แซ่บโอเค เอาเลยจ้ะ
นี่ นี่
ตัวใหญ่
สดๆเลย
ๆ สดๆใช่
เมื่อกี้มันยังเต้นแรปอยู่เลย
ใช่ เต้นแรปเลย ทีนี้มันเต้นแรปไม่ได้แล้ว
มันตายแล้ว
มันมันโดนล็อกแล้ว โอเคครับผม
นี่
ติดตามคลิปต่อไปนะฮะ เซลมอนดองน้ำปลาบุยน้ำลายไหล
แม่ใช้แก้วเจ้าล่ะ
อื้อหือ
มันมีถุงมืออยู่แน่เหรอไหมแม่นะ
นี่เดี๋ยวมีกุ้งเดี๋ยวมีกุ้งเดี๋ยวฉันโรย
หืมต้มไส้นะฮะ ไส้อ่อน ไส้หมู สดๆร้อนๆลงออกมาจากท้องเลยใช่ไหมนะครับต้มไส้ครับ อืมใกล้ได้ที่แล้วครับผม มาเด้อครับ มาเด้อใครจะกินน้ำอบลิ้นหมูนะฮะ
ไม่ใช่
นี
ตกลง่ นึกว่ามันพูด
ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้
นี่อู้
เดี๋ยวค่ะอุบอีกสักรอบนึงนะ
มันจะแซ่บขนาดเลยเนยเอ้ยเอ้ยเอ้ย
โอ้โอ้หล่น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 
อุ้ยขาขา
น้องน้องน้องใจเย็นใจเย็น โอเค
ขาหนูนะ
มองลิ้นนะคะ อย่ามองขาข้างๆเด้อ
ใช่ใช่ใช่นี่ก่อนเราจะกินก็
เขาจะ
ให้เจ้าที่ก่อนนะฮะ
เธอที่ก่อน
ก็มี เนื้อไส้หมูผัก ย่างลิ้น
เธอดึงให้หน่อย
กุ้ง กุ้งอะไรนะ กุ้งดองซีอิ๊วเนาะ
ใช
กับปลาแซล่มอนเนาะแล้วก็ส้มตำส้มตำก็ยังไม่คลุกเคล้านะฮะ
เธอเล่าโอ้มี
นะฮะนี่ครับ
ระวังระวังข้างๆกัน
นี่นะฮะ
เหล้าล่ะ
นี่เซฟของเรา
เราต่างหากไม่ต้องรอรอทีหลังก็ได้
เดี๋ยวก่อนนะแก้วไปไหนหมวยมาบอกหาแก้ว
เหล้าเอานี่ไหม
รอทีหลังก็ได้ค่ะ
มีมะม่วง
ไม่
เลยแก้ว
ด้วยกับแก้มมาอย่างดีครับถั่ว
โอ้มันจะเอาฝามา
พี่
นะฮะ
ทำไมอะ
เนพี่เนพูดหน่อย
ฮะพูดเหรอ
พูดไม่เป็น
กินเนื้อหน่อยมี
เนี่ยมัน น่าเหตุผล
โอ้
อืม
เนี่ย เนี่ยที่หนูบอกว่าไปอยากไปตรงนู้นนะเพราะอย่างนี้ไง
อืม
ไม่มีอะไรใช่ไหมอ่ะไม่เอา
เออไม่มีมารยาทเลย
เขาอยากกับเราไง
ไอ้ายมีไหนโซดานะไอ้าย
หืม
อยู่ข้างหลังไง
ไง
เออท่านเจ้าสมอ
อืมเนาะดาโลด
เออ อืม ไม่เคยกินเหรอ
โอ้ย
อืม
เมเซ่อะ
เนาะ
เราจะอยากน้ำเฮา
บ้านนอกอีหลี
มาหน่อยหลีนะมึงเนาะ
คนเยอะ
อืมเดี๋ยวจะบอกขั้นเจ้าสมอ
เออดาโลดโซ่
เออ
อันนั้นตักใส่แมงอันนั้นน่ะหมูมะนาวอ่ะ
เสร็จจีปีเดี๋ยวกูจะด่าไปภาษาจีนนะ
เออ
หาลาดเหรอ
มึง
ตักราด
ลาดเลยเหรอ
ราดราดมุมนึงราดมุมนึงให้หนูหน่อยหนูอยากกิน
มึงก็ราดในถ้วยนะ
นี่นะ
เอาถ้วยบอ
เออ อ่ะอ่ะ
ลากในด้วยใครด้วยมันละ
ใช่เทราดเอาก็ได้
อะ
ราดแบบนี้ก็ได้ นี่นี่ตักใส่แบบนี้เลยนี่อืม
เอาถ้วยน่ะ เธอมีถ้วยหรือยัง
ถ้วยไม่มีอ่ะ
มีอีกไม่ใช่เหรอ
อืม
ไง
เออน่ะ
ถ้วยเยอะถ้วยเยอะถ้วยมีอยู่ ในถุงก็มี
ได้แล้วพออาชี
อืมเอาน้ำแข็งแช่เนี่ย
ส
อ๋ออีหมวยไปแขกแล้วว่า
เอาไปไหนละ
เอาออกแขกแล้ว
หลับละจอละอาชีส
นี่เร็ว.